แบนเที่ยวหายามาบางแบนสวนบุญหนุนเฮา อิ่ม โอ้ย นา ปัญจมาคีเลสิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังสัตตราปกาเสสีสัพเพยขาปรายันติมุนบทนี้ขาองค์อ่างสัมทับม่านจงกลับใจป่องให้ห่วงบุญคุณคำนะอย่ามาทำวิธีเสียงเสียหายได้ดอกให้มีใจได้เป่ามีใจหมายห่วงน้ำบุญสร้างว่าห่วงกันนะโอกาสาโอกาสา ผงข้าทั้งหลายขอถวายไหวพระมหาอุปคุตตะทราเถระเจ้าตนสะอาดผู้ฉลาดด้วยอาคมพรหมจารีอันแก่กาไต้ลมป่าหรือซาด้วยพญาพญาปัญญาจบใจเพศผู้วิเศษด้วยของธรรม ฝูงกาทั้งหลายขอเอากาศราธนาออกมาแต่แม่น้ำสมุทรตาคงคาอันเจ้านิรมิตเป็นเมืองแก้วแล้วด้วยอาคมจบใจเพศวิเศษกว่าอรหันตา ทั้งหลายเจ้าจงอุบายด้วยบาทพระคาถา ว่า ว่าสาธุสาธุเด้อขอจงสวัสดีถ่วนบรบวนพวงคาพระมหาบาทเจ้าผู้นาคาวาโพธภายให้เสด็จวงย้ายมาเป็นมิ่งมงคลสีแดเด้อสวัสดีมีใจให้หงเหืองโอ้ยเรื่องลง บารมีให้มาหงงาม หลักศิลามงคล บ่ลงเที เป็นมิ่งสีเจิดจ้าปวงคาได้โยกยอพระธาตุศิลามงคลตั้งจอก็ให้บันเทียง เทียราคา ผู้แน่เด้อ ห้าพันปีประวัติศาสตร์ให้หงเหืองบ่ใส่เบา เป็นควันชนทั้งหลายเต่า เป็นหลักชัยไทยเฮา โอ้ยมาเฝ้า ในสน เพิง ใส่สูงเมืองบาดเข้าไกล สมใจได้ อธิษฐาน บารมีแผ่สารหรือสาปากฏมีเดชามหันตบคบสู่อันบันแต้มนะไผผู้แนมมาพี่ สวัสดีว่าเข้า สว โลคาไพสัวหายให้หายเสียงยาสุยัง ลาพังลาบยศใหญ่สรรเสริญอายุเงินโอ้ยพันปีคู่สู่คนเสมอดามมา ปัญญาแจ้งละแยงทาง ให้ฮอดฟัง สงสารสังยอดเกี่ยวเที่ยวข้ามวัฏวนสุขล้นเกินคนในโลกหมดโศกแล้วคุณแก้วไอ้มังมีสุขที่ลังมาในธรรมพระเจ้าเก่าสุขสังกาวสองแก่งอย่ามีแหงว่าเหี่ยวเขาอันความทุกข์อุกอังเอาเนาอยู่มาโนได อันตรายหายไปให้พองใสเบาเนื้อ โลกที่ไวยามาเกลือ เมื่อดัง ว่าครั้ง ก่อนขอให้ได้พบพอแต่แนวคำว่าสิ่งคุณบุญพระธาตุบุญมหาชาติธานีให้มีตั้งแต่ความสุขโข ผู้แดงโอ้ โอ้ โอ้ มีละโพเงินคำสี่หมื่นคือกองล้นนาเป็นมงคลนำให้กระสดใสทวนเพียเป็นเศรษฐีแต่มือดีสีนาให้พองใสขอให้ลูลาบได้สมดัง มานุหมายผู้ใดเด้อ จากตุพรทั้งหลายกระดังหมายมาเต่า สัจจังเข้าวาจาว่าออกเอ่ยคอยสมดังทางจาเบาคู่สู่แนวให้เป็นแก้วคาลานสมบัติอ่านแม่นพองสี คอยสมดังดางไว้จาเบา ว่าสู่แนวให้เป็นแก้วแม่นพองสี
ยังอยู่
ทวีล้น
ลอยยังลอย
อวสุของ กุศลสาง ส่งสนองให้บุญปอง กัวสุทาง พระลาสาง จง จารัน
โอ้ยยังบ่หมดมงกุฎที่สุดแล้ว
พลา สาง จงจา
ว่าเราบอกรถจะแม่
รั เดิ สาธุโยโยอุปคุตโตมหาเถโรยังยังอุปคุตตังกายะพมารัสสกีวังสัพเพยัคขาปรายันตุสัพเพมาราปรายันตุสัพเพปีสาปรายันตุสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังปัทธามิสัพพโส เตอัตตรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิอังอีอังอูอะโมมามุนมามหามุนมังนาชาลีติพุทธสังมิปุญญเปติลาภเปตินะชาลีติอรหังสุสินาโสนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ อ้าวพิธี อัญเชิญพระอุปคุตมหาเถระเจ้าได้สำเร็จเสร็จสิ้นตามโบราณประเพณี ลำดับพิธีต่อไปขอเชิญทางพิธีกรได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเชิญครับ
ครับพี่น้องทุกท่านครับตอนนี้ พิธีพราหมณ์อัญเชิญพระอุปคุตนะครับตอนนี้ก็เป็น ที่เรียบร้อยต่อไปพิธีกรรม ด้านน้ำนะครับตรงกลางนะครับท่านนายกสวัสดิ์ลำทอง ท่านกำนัน สงกรานต์แก้วสว่างนะครับ และท่าน ทุกท่านนะครับสิบกว่าท่านวันนี้นะครับด้วยความเคารพ การที่จะดำลงไปนะครับ ก็ สามครั้งนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตอนนี้ พร้อมบริวารนะครับ ดำครั้งแรกนะครับ นับหนึ่งนับสองนับสามดำลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ วานดอกไม้นะครับวานดอกไม้ หายใจหน่อย สะดือน้ำโขงอยู่ไกลดำสอง วานดอกไม้เลยครับ เห็นหรือเปล่าท่านมาหรือยังท่านอุปคุต อธิษฐานจิตด้วยความ เคารพ ศรัทธา ดำสาม เห็นหรือยัง อนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับ
ยันโต โพธิยาโมเรสกยา
ยกมาให้ประธานในพิธีท่านวรรณวะเอกวรรณะ
นัง โน เอวังต
เอื้อทิพย์
วังวิจโยโหหิจยสุชโย มังคะเรนะปราชิตปันลังเก เสปทวิโปคะเรนะภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป
รอ
โตป
รอทีมนำขึ้น
โม จติสุนัขตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยสังรามจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปาณิทิเต
รอทีมรอทีม รอทีมนำนะครับ จัดเครื่องบริวารครบทุกคนนะครับ
ปะทาคินาปะทาคินานิกตวานรพันตเท ปะทาคิเน
บัดนี้ได้เวลาเป็นเมืองคงยิ่ง ก็ได้เชิญพระอุปคุตขึ้นมาปกปักรักษาท่านมาแล้วนะครับ บริวารมเหสักทั้งสิบกว่าท่านนะครับให้นำเครื่องบริวารทั้งหลายนะครับทุกท่าน เครื่องบริวารที่ตรงนั้นนะครับ เครื่องบริขารของอุปคุตนะครับทุกท่าน รับเลยนะครับรับ ให้ครบทุกท่าน ถ้าพร้อมโดยการนำของท่านนาวาเอกวรรณะ เกื้อทิพย์นะครับผบนรขเขตนครพนม นำทีมนะครับขึ้นเชิญขึ้นมา ทุกอย่างครับทุกอย่าง เอาให้หมดนะครับ แบ่งกันนะครับแบ่งกันถือให้หมดถือถึงวัดเลยนะครับทุกอย่างนะครับ เมื่อท่านขึ้นมาถึงเฉลียงแล้วนะครับก็อัญเชิญอุปคุตขึ้นเฉลียงนะครับท่านชุดแรกนะครับในการยก ก็ให้เป็นทางชุดของนรขก่อนแล้วก็ ไปก็เป็นทหารนะครับเอาทหารก่อนก่อนโอ้ทหารเอาก่อนแข็งแรงนะครับแข็งแรงอย่าเอาก่อนไม่เป็นไร นะครับก็ เป็นการร่วมด้วยช่วยส่งนะครับ ตอนนี้ทีมมเหสักหลักบ้านหลักเมืองซึ่งเป็นตัวแทนนะครับ ก็กำลังจะนำท่านอุปคุตนะครับขึ้นมา เฉลียงนะครับเพื่อจะไปแห่ไปยังวัดศิลามงคล นะครับ ขบวนแล้วก็เตรียมไว้เลยครับ รถประชาสัมพันธ์ออกหน้าจราจรสองป้ายแห่สาม